เนี่ยอ่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้ว มี plan ไปเที่ยวไหนเปล่าเตรียมปีใหม่ปีใหม่
เออ
ปีใหม่นี้เหรอ ยังไม่มี plan เลยรอคนชวนอยู่
แชมป์แชมป์แชมป์
<laughs> ไม่รู้สิก็ดูว่าใครจะชวนบ้าง
พี่แชมป์มีแฟนๆชวนหรือยังคะ
<laughs> แชมป์หมอ แชมป์ทำงานอ่ะ แชมป์ทำงานต่างจังหวัดด้วย
ไม่จริงๆเรามี plan ในใจไหมว่าเราอยากไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้
<laughs> ยังไม่ได้แบบระบุ คือคิดอยู่ว่าจะไปไหนแต่ยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
แล้วถ้าเขาชวนขึ้นมาทำไงคะ
ใครนะคะ
ถ้าเขาชวนขึ้นมา
เขาคือใครคะ
แชมป์แชมป์แชมป์
แชมป์ไม่ทำงานต่างจังหวัดอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาชวนเราไปงานด้วย
จะไป ไปเฝ้าไหมเพราะงานต่างจังหวัดก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยซะเลยอะไรอย่างนี้
ไปเที่ยวด้วยเลย
เออก็ไม่แน่นะมีไปเชียงใหม่เออ
นอกจากแชมป์แล้วมีคนอื่นชวนอีกไหมคะโบวี่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีใครชวนเลยค่ะ
เราก็ไปเชียงใหม่กับแชมป์ได้เลย
ก็เดี๋ยวดูก่อนค่ะ
อากาศหนาว กำลังดี
<laughs> ค่ะ
ไม่มีไปแบบ
ค่ะ เดี๋ยวไปธันวาไปกับแชมป์4 วัน ไปปฏิบัติธรรม4 วัน
ไปวัดไหนอะไรยังไงครับ
ที่เดิมค่ะสระบุรีเตโชวิปัสสนาสถาน
เชียงใหม่ก็มีวัดนะ
แต่เดี๋ยวธันวามันเคลียร์งานไปแล้วอะค่ะล็อกคิวไว้แล้ว4 วันค่ะ
อันนี้ไปเที่ยวด้วยปฏิบัติธรรมด้วย
อะไรนะคะ
ไปเที่ยวด้วยปฏิบัติธรรมด้วย
ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเลยค่ะ4 วันช่วงธันวาแต่ว่าช่วงปีใหม่ ยังไม่ได้ระบุเดี๋ยวบอกอีกทีละกัน
เป็นไปได้ไหมคะว่าเราจะมีโอกาสไปเที่ยวกับแชมป์เชียงใหม่
ก็เดี๋ยวดูก่อน
ปฏิบัติธรรมนี่ใครเป็นคนชวนคะ
ค่ะ ปฏิบัติธรรมอันนี้ฉันไม่คนชวนค่ะ
ตอนเขามาชวนเราแบบเป็นยังไงบ้างบอกเขาไปว่าไงบ้าง
เขาก็ชวนแล้วโบก็รีบเคลียร์คิวก็อยากไปอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เคลียร์คิวได้ก็ไป
เรามีเคลียร์คิวแบบเพื่อให้แบบเวลาตรงกันบ้างไหมโบวี่
ถ้าเป็นในชีวิตปกติอะคะไม่มี <laughs> ไม่มีแต่เจอเวลามันไม่ค่อยตรงกันเลยอะค่ะโบทำงานกลางวันแล้วก็แชมป์ทำงานส่วนใหญ่เป็นตอนกลางคืนเหมือนแบบโบเลิกงานแชมป์ก็เริ่มทำงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
กลัวต่างฝ่ายต่างจะไม่เข้าใจกันไหมคะเพราะเรื่องเวลา
แต่ก็นี้ก็ชิลมันก็คือยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็เลยแบบชิลๆไม่ได้แบบอะไรมากมาย
จะมีโอกาสแบบว่าเปิดมาปีใหม่เป็นแฟนกันเลยไหม
ต้อนรับปีใหม่
คือตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
กับการคุยกับแชมป์ตอนนี้เป็นไงคะดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่ายังไงครับโบวี่
มันก็เจอกันน้อยอะค่ะแล้วก็ มันก็ยังเป็นสไตล์เพื่อนๆอยู่นะ
เราเปิดใจเขามากขึ้นไหมคะ
โบไม่ได้ปิดอยู่แล้วแต่ว่าโบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ
อย่างแชมป์เองตอนนี้ก็เรียกว่าเราพอเราแบบเจอกันน้อยลงมันมีปัญหาไหมคะเรื่องกับการมาจูนกันใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบวี่
เหมือนไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เยอะก็แบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ได้แบบโฟกัสอะไรมากค่ะ
เหมือนแชมป์เขาเดินหน้าเต็มเครื่องเหมือนกันแบบในการจีบเราอะไรเงี้ยมีเอ่ยปากขอว่าแบบว่าเป็นแฟนกันไหมตอนนี้
ไม่มีค่ะไม่มี
ยังไม่ขอเลย
ไม่มีเลย
ถ้าเกิดเขามาขอ
โบเจอยังแทบจะไม่ค่อยได้เจอเลย
เออ
ยัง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 
ถ้าเขามาขอเราจะแบบตัดสินใจยังไงดีคะโบวี่
โอ้ยยังก่อนยังก่อนค่ะเดี๋ยว
มันยังติดอะไรหรืออะไรยังไงเอ่ย
เดี๋ยวรอก่อน หมายถึงว่า มันยังเป็นเพื่อนกันอยู่อ่ะเออแล้วอย่างที่บอกก็เจอกันน้อยด้วยอืม
เจอกันน้อยอย่างนี้แชมป์เขามีปรับความเข้าใจอะไรกับเราไหมคะว่าเออโบวี่งานเราเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่โบเข้าใจอยู่แล้วบางทีเขาก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตไปก็เป็นแบบเป็น10กว่าวันเลยอะค่ะแล้วพอกลับมาก็มีคอนเสิร์ตแบบร้องเพลงตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอืม
วันนี้เจอ
ฝั่งนี้ไม่ถามเลยเนาะ <laughs> เออ อะไรนะ อะไรนะ
วันนี้เจอพี่บี้เป็นไงบ้างคะได้พูดคุยกันบ้างหรือเปล่า
วันเจอแป๊บเดียวเองด้านหน้าแล้วเสร็จแล้วก็โดนแยกตัวแล้วอ่ะเหมือนเขาก็ต้องไปประจำบูธนี่ยังไม่ได้เจออีกเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าวันก่อนมีเจอกันที่งานอื่นนะคะก็ได้ก็เมาเมากันอยู่อืม
ก็คุยกันได้ปกติเฮฮากันปกติ
คุยกันได้ปกติเลยค่ะเมาเมาแตกเลยวันก่อน